แผนเทรดเก็งกำไร TGE หุ้น IPO ปรับฐาน 46% ครับ แนวรับแรกบาท 42 แนวรับหลังพิงฝาบาท 37 วันนี้ปิดเขียว volume 6 ล้าน volume ก็ยังไม่เยอะนะ แต่ปิดดี แนวรับครึ่งแท่งบาท 50 ใช้ 3 ราคานี้เป็นจุด stop loss จุด cut ตัดขาดทุนหลุดบาท 50 หลุดบาท 42 หลุดบาท 37 ต้องออก แนวต้านแรกวันนี้บาท 55 ปิดดีนะจ่อเบรกนะครับ ถ้า week หน้ามี volume support ต่อเนื่องและไม่หลุด 3 แนวรับนี้เบรกบาท 55 ได้ แนวต้านถัดไปจากแนวต้านแรกบาท 55 บาท 58 และบาท 61 ตังค์ในเส้น 200 วันก่อน ถ้าชนเส้น 200 วันแล้วย่อ ย่อไม่ควรหลุดบาท 50 กับบาท 55 และกลับไปเบรกบาท 58 ได้ใหม่ กลับไปเบรก1บาท 61 สตังค์ในเส้น 200 วันได้ใหม่ แนวต้านถัดไปบาท 64 แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ TGE ครับ1บาท 70 ตังค์